สิ่งของต้องห้ามในห้องนอน ถ้ามีสิ่งเหล่านี้ชีวิตมีแต่เจ็บมีแต่จน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญนำพา ช่องที่พาทุกท่านไปรับพลังบวก เสริมโชค เสริมบุญ และเปิดดวงชะตาชีวิตให้สว่างไสว วันนี้เรามีสาระดีๆมาบอกต่อ ใครที่อยากเปลี่ยนอาการนอนหลับๆตื่นๆ ให้เป็นการนอนหลับสนิทฝันดี ต้องรีบเคลียร์สิ่งของเหล่านี้ออกจากห้องนอนให้ไว ท่านผู้ฟังรู้หรือไม่ ว่าการจัดวางหรือมีสิ่งของบางประเภทอยู่ในห้องนอน ส่งผลกระทบต่อการนอนหลับ เช่น ทำให้นอนหลับไม่สนิท นอนกรน หรือนอนหลับๆตื่นๆได้ แต่ไม่ต้องกังวล วันนี้เราได้รวบรวมสิ่งของเจ้าปัญหาในห้องนอน ที่ทำให้ห้องนอนของท่านนอนหลับยาก พร้อมวิธีการแก้ไข เพื่อช่วยให้นอนหลับสบายขึ้น แถมยังมีผลดีในทางหลักฮวงจุ้ยของห้องนอนมาฝากค่ะ 1. ห้ามนำสัตว์เลี้ยงมานอนบนเตียง เราเข้าใจว่าคนรักสัตว์ทุกคนก็อยากพาสัตว์เลี้ยงมานอนบนเตียงเป็นเรื่องธรรมดา แต่มีผลการวิจัยจากสหรัฐอเมริกา พบว่าผู้ที่นอนบนเตียงเดียวกับสัตว์เลี้ยงนั้น มีปัญหาการนอนถึง 10% เหตุก็เพราะสุนัขหรือแมวมักจะส่งเสียงรบกวน หรือเดินวุ่นวายในขณะที่เรานอนหลับ อาจทำให้เจ้าของสะดุ้งตื่นกลางดึก หรือนอนหลับไม่สนิท จนมีอาการสลึมสลือ หรืออ่อนเพลียไปในตอนเช้า ฉะนั้น เลี่ยงไว้ก่อนดีกว่า หรือถ้าหากแยกมุมที่นอนให้แล้ว แต่สัตว์เลี้ยงก็ยังมาป้วนป้วนเปี้ยนเปี้ยนบนที่นอน ก็เลี้ยงไว้นอกห้องจะดีกว่า เพื่อช่วยให้การนอนหลับได้สนิท ซึ่งเป็นผลดีต่อสุขภาพของตัวคุณเองด้วย 2. ห้ามนอนหมอนเก่าๆซ้ำหลายปี แน่นอนว่าเราไม่ควรจะหมุนหมอนเก่า เพราะหมอนเก่าๆจะไม่รองรับกับสรีระของเรา และถ้าฝืนนอนต่อไปนานๆ อาจทำให้เราปวดคอ ปวดหลังได้ เราก็มีวิธีเช็คว่าหมอนเก่าหรือไม่แบบง่ายๆ โดยให้นำหมอนมาพับครึ่ง จากนั้นก็ปล่อยหมอนออก ถ้าหมอนคืนตัวกลับเป็นสภาพเดิม คือหมอนใหม่ แต่ถ้าพับแล้วหมอนยังค้างอยู่ ก็ทำการเปลี่ยน เพราะว่าหมอนที่ไม่คืนตัวก็คือหมอนเก่าที่เสื่อมสภาพแล้วนั่นเอง 3. ห้ามมีของใช้ตั้งไว้ ตั้งไว้ก็เกิดฝุ่น การจัดวางสิ่งของที่ไม่จำเป็นหลายๆอย่างในห้องนอน ทำให้เกิดฝุ่นละอองสะสม และส่งผลให้เกิดโรคภูมิแพ้ ดังนั้นเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆ ควรวางของในห้องนอนเท่าที่จำเป็น อะไรที่ไม่ได้ใช้ทำให้เกิดฝุ่นได้ง่าย เช่น หนังสือ ของตั้งโชว์ ควรเอาออกไปไว้ที่อื่น นอกจากนี้ ควรหมั่นทำความสะอาดที่นอน หมอน ผ้าห่ม รวมถึงพื้นห้องให้สะอาดอยู่เสมอ และห้องนอนของใครที่มีเครื่องกรองอากาศ ก็ควรเปิดให้ช่วยกำจัดฝุ่นสักประมาณ1ชั่วโมงก่อนเข้าห้องนอนด้วย 4. ห้ามมีโต๊ะทำงานไว้ในห้อง อย่าลืมว่าห้องนอนไม่ใช่ห้องทำงาน หากตอนนี้ใครที่มีโต๊ะทำงานอยู่ในห้อง ก็ควรรีบย้ายออกโดยด่วน เพราะห้องนอนเป็นสถานที่ที่มีไว้เพื่อการพักผ่อน การนำโต๊ะทำงานมาตั้งไว้ในห้องนอน จะทำให้เรารู้สึกไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เช่น บางคนที่มีงานค้างอยู่ พอตาเหลือบไปมองเห็นโต๊ะ ก็พาให้คิดถึงจนไม่ได้พักผ่อน แต่ถ้าบ้านใครมีพื้นที่จำกัด ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้จริงๆ ก็ควรวางโต๊ะทำงานให้ห่างจากเตียงนอนมากที่สุด และหาผ้ามาคลุมเมื่อไม่ได้ใช้งาน เพื่อให้ห้องนอนเป็นที่พักผ่อนอย่างแท้จริง 5. กองหนังสือที่อ่านไม่จบ สำหรับบางคนที่วางกองหนังสือ หรือนิตยสารไว้ทั่วห้อง เพราะตั้งใจว่าจะอ่านเมื่อมีเวลาว่าง แต่พอถึงเวลาจริงๆ ก็ไม่ได้หยิบมาอ่าน เพราะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น หรือเรื่องที่อ่านไม่น่าสนใจแล้ว จนทำให้ห้องมีหนังสืออยู่เต็มไปหมด ส่งผลให้เรารู้สึกไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ แถมเสี่ยงสะดุดหนังสือหกล้ม ถ้าตัดสินใจว่าจะไม่อ่านแล้ว ให้รีบเคลียร์หนังสือออกจากห้องนอน ไปไว้ที่โต๊ะทำงาน หรือห้องรับแขกจะดีกว่า แต่ถ้าไม่ได้มีพื้นที่มากนัก จะนำหนังสือไปบริจาคก็ดี 6. เสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่เต็มตู้ สาวๆ มักเกิดอาการเสียดายเมื่อเห็นเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่เต็มตู้ แต่ก็ตัดใจทิ้งไปไม่ได้ รู้หรือไม่ว่าตามหลักฮวงจุ้ย นั้นถือเป็นเรื่องที่ไม่ดีเอาซะเลย เพราะการที่ยังเก็บเสื้อผ้าเก่าๆไว้ เป็นการปิดกั้นโอกาสใหม่ๆให้เข้ามา ฉะนั้นถ้าเรามีเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่แล้ว ควรเคลียร์ออก เปิดช่องว่างต้อนรับสิ่งใหม่ๆ โดยจะนำไปทำเป็นผ้าขี้ริ้ว หรือบริจาคสร้างบุญก็ยังได้เลย 7. วางตะกร้าผ้าในห้องนอน หากมีตะกร้าผ้าอยู่ในห้องนอน อาจทำให้เรารู้สึกถึงงานบ้านที่กำลังรออยู่ในช่วงวันหยุด ทางที่ดีควรนำตะกร้าใส่ผ้าไปไว้ที่อื่น ที่จะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้มากขึ้น แต่หากย้ายตะกร้าไปไว้ในที่อื่นไม่ได้ อย่างน้อยๆ ก็ควรใส่ผ้าลงในตะกร้าให้หมด อย่าให้ออกมาข้างนอก ตะกร้าเกะกะทางเดิน ห้องดูรก รู้สึกไม่น่าอยู่อีกด้วย 8. การสร้างกองขยะอิเล็กทรอนิกส์ มีหลายคนเก็บขยะอิเล็กทรอนิกส์ เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ รีโมท และนาฬิกาปลุกที่พัง หรือไม่ได้ใช้แล้ว เพราะเป็นความทรงจำดีๆ โดยที่ไม่รู้ว่าของพวกนี้ไม่ควรอยู่ในห้องนอน เพราะหลักฮวงจุ้ยถือว่าของที่พังชำรุดเสียหาย เป็นแหล่งสะสมพลังงานด้านลบ ซึ่งจะนำเรื่องไม่ดีมาให้คนในบ้าน ฉะนั้นเราควรนำของเหล่านี้ไปซ่อมหรือบริจาค เก็บใส่กล่องแล้วเอาไปไว้ที่ห้องเก็บของ 9. เครื่องสำอางหมดอายุ สาวๆควรระวังให้ดี เพราะเครื่องสำอางเก่าๆ มีเชื้อแบคทีเรียอยู่เพียบ ถ้าเลือกจะเก็บไว้ในห้องนอนคงไม่ work แน่ๆ และที่สำคัญ ถ้าเครื่องสำอางเก่าจนหมดอายุแล้ว ก็ไม่ควรจำเป็นที่จะต้องเก็บไว้ เพราะหากเรานำมาใช้ต่อ ก็เสี่ยงทำให้หน้าพังได้ง่าย ดังนั้นเราขอแนะนำให้นำเครื่องสำอางเก่าๆไปทิ้งเลย 10. มีโทรทัศน์ไว้นอนดู แม้ว่าการดูโทรทัศน์จะถือเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่ง แต่การพักผ่อนที่ดีที่สุดในห้องนอนก็คือการนอนหลับ ซึ่งการที่มีโทรทัศน์หรือเปิดโทรทัศน์ไว้ ก็อาจจะรบกวนการนอนหลับได้ ดังนั้นแนะนำให้ย้ายโทรทัศน์ออกจากห้องนอน หรือถ้าย้ายไม่ได้ก็หาผ้ามาคลุมโทรทัศน์ไว้ เวลาไม่ได้ใช้จะดีที่สุด ทั้งนี้หากพูดถึงการตกแต่งห้องนอนตามหลักฮวงจุ้ย ตำแหน่งเตียงภายในห้องนอน หากตั้งไม่ตรงตำแหน่งที่เหมาะสม จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ เนื่องจากร่างกายของเรามีสนามพลังที่เกิดจากการไหลเวียนภายในร่างกาย หากตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม เมื่อนอนหลับ สนามพลังดังกล่าวก็จะหมุนเวียนได้คล่องตัวกับสนามแม่เหล็กของโลกนั่นเอง สรุปแล้ว การวางตำแหน่งเตียงนอนให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยจีนโบราณนั้น ให้ความสำคัญกับสุขภาพร่างกายของผู้ที่อยู่อาศัยเป็นหลัก หากวางในตำแหน่งที่ถูกต้อง จะส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ การพักผ่อนที่ดีย่อมส่งผลต่อสุขภาพชีวิตที่ดี หากเราสังเกต การพักผ่อนอย่างเต็มที่นอนหลับสนิท ตื่นมาวันรุ่งขึ้นเราจะมีสุขภาพจิตที่ดี พร้อมที่จะลุยกับทุกสถานการณ์ จะดีแค่ไหนหากเป็นเช่นนั้นในทุกๆวัน ขอขอบพระคุณเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ